สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องเฮียเลียดนะครับ เนื่องจากนะครับช่วงเช้านะครับพลาย ทองคำนะครับได้พบกับ พลายงาทองนะครับแต่ยังไม่ได้ชนกันนะครับ วันนี้ เราก็เลยมา เฝ้าดูนะครับทั้งสองเชือกนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เราตามไปดูกันเลยครับว่าเราจะพบเขาไหมในวันนี้นะครับ ณจุดนี้ได้กลิ่น ของช้างแรงมากนะครับ จากน้องเบนะครับมีประสบการณ์ในการมาพบช้างแถวนี้นะ เราเพิ่งเข้ามาใน การ ศึกษาเรื่องช้าง ก็เลยยังไม่ค่อยแยกแยะกลิ่นออกได้นะครับ แต่ซึ่งตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็น พื้นที่ที่เป็นที่ราบสักหน่อยนะ เหมือนกับเขาจะอยู่แถวนี้นะครับ
มันจะอยู่แถวรถเรา
การตามติดชีวิต ช้างป่านะครับ
ช้างป่าตกมัน
ของวันนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาตกมันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะช่วงนี้ตกมัน ตกมันหนักเลย
กลิ่นเขาจะแรงมากนะครับ
จะมีทั้งกลิ่นตัวช้างแล้วก็เป็นกลิ่นตกมัน กลิ่นน้ำมันจากตัวเขา หายละ
ตรงนี้ประมาณกม.อะไรเอ่ย
เมื่อกี้ 5 3 เมื่อกี้ 3 4 3 32
ประมาณกม.32นะครับ
31 32
อืมได้เห็นตัวจริงแล้ว
หันตูดให้กันซะงั้น
โอ้พ่อคุณเลย
ตูดกลับรถ
ใหญ่จัง
ไปขึ้นรถพี่นาที ไปพี่เดียด พี่เดียดขึ้นรถ เดียด
อันนี้คุณพายทองคำเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ เขาหลบให้อ่ะเนี่ย
โอ้ยกลิ่นสุด
สุดติ่งเลยกินอ่ะ
กลิ่นสุดยอดเลยนะ
ความสวยของเขาใกล้เคียงทองคำเลยเนาะ
สูงกว่า สูงกว่างาทอง
สูงกว่าใหญ่กว่าค่ะ หันมาทางนี้หน่อยพ่อ
เข้าป่า ไหมอย่าเข้านะอย่าเพิ่งเข้า ส่งให้หลับฝันดีหน่อยสิวันนี้ จะกลับบ้านกันอยู่แล้ว
ใหญ่มาก
เดินตามตูด ได้ไหมเบ้ แหมมันเราไม่รู้นะ ไม่งั้นไปดักหน้าแล้ว
แหม่
คันคัน
คันขา
บอกพิกอัพข้างหลังว่าอย่าจี้ตูด
อย่าจี้ตูด อย่าจี้ตูด เดี๋ยวถอยไม่ได้ ใส่ ฟิต
ไม่เห็นหน้าเห็นตูดก็ยังดี
พ่อเอ้ย นั่นแหละ
พ่อ
พ่อ โอ้ย ถอยช้าแท้รถเนาะ
เดี๋ยวเขาเข้าซ้ายเราจะเลาะขึ้นซ้ายขวานะ
เออ
เดี๋ยวจะแซง นั่งลบๆนะ
โอเคค่ะ
เราจะได้ไปถ่ายข้างหน้าไง พ่อ
อืมเขาเล่นขี้โคลนมาแล้วเนี่ย
เออน่าจะกิน ตรงแถวที่เขานั่นนะ
กินได้ฟุ้งเลยเนี่ย
กลิ่นขมคอแล้ว
นั่งจับรถดีๆ
จ้า
รอให้เขาชิด
เดี๋ยวจะรอเขาชิดแล้วเราจะแซง
โอเค
เราแซงไม่ได้แล้วรถข้างหน้าดิ
ข้างหน้าถอยช้ามาก
เนี่ยเขาเดินสลับฟันปลาเลยนะเนี่ย
ไม่ให้ไป <laughs> กิน
เขาเดินสลับฟันปลาเลยเนี่ย
ไม่ให้ไป
ไม่ให้ไปอะ
ชิดไม่ชิดช้างกลางถนน ไปไปไป ใกล้เกิน
ไปโอเคนะ
นี่ยิงแม่นจริงๆเลยโบ๊ะเดียวในอะไรนะ เดินไวมากเลย จะเดินไปหางานทองไหมเนี่ย
อืม
ยังคาใจอยู่เมื่อเช้าไหม
ยังคาใจ
เร็วเลยค่ะช้างเดินเร็วแล้ว รถคันย้อนสอนน่ะ ย้อนสอนทำไม ไม่คันย้อนสอน
พี่ชอบเห็นไหม
โอ้ยโทษครับ ปิด
พี่ชนมานี่เลยเนี่ย
ฮะนั่งนี่ได้อยู่
เขาเดินเร็วมากนะเดินไม่หยุดด้วย
พ่อหล่อมาก
ทางลงด้วย
ไป
ชูงวง
จ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
โอ้ ย
รู้สึกใครบีบแกไม่รู้
รถเขาจะชนกันข้างหน้า
อ๋อ ชู
โอ้ยขอบคุณคร
โอ้ยหล่อจังเลยพ่อัเอ้ย
บ
ของขวัญสำหรับวันนี้เลยเนี่ย ได้ทั้งทองคำได้ทั้งงาทอง งา
พี่ช่วยบางบอกนะ
ไม่บังครับไม่บัง
อย่าเพิ่งเข้าพ่อ
อย่าฮะผมว่าเราจะเดินยาว
เดินยาวเราก็ไปยาว
เป็นลงโคลนตรงไหนวะเนี่ย
น่าจะมีโป่งตรงนั้นมั้งพี่
แอ่งเลย
เป็นแอ่งอะเนาะ
ก็มันดังอยู่ตรง โบ๊ะซ้ายแล้ว
เออ เราจ
มาดังตรงนี้
อดที่ถูกเลยอะ
บ้าว
โอ้สวย
สวยมากพี่เนินนี้สวยมาก
สุดยอดเลย
ก็เขาเดินไอ้สลับฟันปลาให้เราเห็นข้างไง สวยเลย
พี่ต่ายจะมา
เมื่อกี้ก็ไม่ขึ้นรถกระบะมาใส่
เรียกแกแล้วแกไม่มา
อ๋อพอก็
บ้าว
มาแล้ว
รถเก๋งมาเลย รถเก๋งไม่แซงไปละครับ อ๋อมากับเราเหรอ
ฮะ
เมื่อยไง
ไปเดินหน้าไปก่อนเดินหน้าไปสักหน่อย
อ๋อรถเก๋งมากับเรา
เอาโอ้
มีตีก็มาด้วยเหรอ
เอามาแล้วมาแล้ว
ตี
ลุงตีมาขึ้นกับเราเลยปะ
ภาพนี้สวยมาก
หางาทอง
เดินมาหางานทอง
ใช่
คอมอไหนแล้วเนี่ยตาลายวะ
เมื่อกี้นี่มันน่าจะประมาณ28หรือเปล่าพี่
ฮะ ที่เราเจอตรงนั้นน่าจะ27 ถึง28อ่ะ
27 28เออ
27
น้องแซมมาน้องแซม
ดูระยะด้วยนะครับ
ดมกลิ่นก็อยู่นะ
เดี๋ยวแลนมาทันเนี่ยหำ <laughs> พี่ตาย เหนื่อย
เหมือนเร่งรีบมาก
แสงพอกัน
เหมือนฉันพร้อมเลย
รถลาเราทิ้งไว้ไหนลาเราทิ้งไว้ตรงไหนเฮีย
<laughs> จำได้เปล่า
เปิดกระจกไว้ให้เขาด้วยหรือเปล่าลิงขับไปนะ
เปิดกระจกไว้ลิง
หนูขอยืนนะคะพี่
เอาเลยเลย
เอาเลยเอาเลย
จะค้ำหัว
เอาที่ถนัดเลย
หอบยัง เหนื่อยยัง
เนี่ยว่างขึ้นมาได้เลย
มาพี่ตายว่างอยู่
ขึ้นคันนี้ก็ได้
อ๋อเปิดมา
อ่ะคนละนิดคนละหน่อย
เอาไปไหนอะ เดินเร็วเว้ย
ไล่แล้วไล่แล้วหูกลางแล้ว
เดินไม่หยุดเลยนั่น
ไม่เจอมันจะเข้าตรงนี้แน่เลยว่ะ
ผมได้กลิ่นงาทอง
เข้าว่ะ ตรงนี้มันกมไหนแล้วเข้าแล้วเนี่ย
งาทองขึ้นแถวนี้แหละ
ได้กลิ่นแน่นอน
ได้กลิ่นเนี่ย
แซมมา
เป็นญาติกันนะ
ได้กลิ่นน้องชายไงเข้าแล้วเนี่ยเข้าแล้ว
ครับและหลังจากที่เราดูจุดสุดท้ายที่พลายทองคำ เข้าป่าไปนะครับ ก็คือเป็นภาพสุดท้ายที่เราได้เห็นพลายทองคำนะครับ ก่อนที่จะเกิดการปะทะในอีกวันหนึ่งช่วงเช้านะครับ ซึ่งจะมีเหตุการณ์อย่างไรนะครับหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP หน้านะครับ และวันนี้ขอจากกันไปก่อนนะครับด้วยภาพสวยๆของ พลายทองคำนะครับ ครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ เห็นคลิปใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้ขอจากกันไปก่อน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย